ที่อาจารย์บอกว่าซ่อมให้คงสภาพเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราก็สร้างใหม่เลย
อืม
แล้วการสร้างขึ้นใหม่ของอาจารย์ก็เป็นที่รู้กันในวงการนาฏศิลป์ว่าอาจารย์ไม่ใช่สร้างขึ้นใหม่แบบธรรมดาครับเล่าให้เราฟังแล้วก็มีศีรษะมาตั้งให้เราดูที่นี่ด้วยอาจารย์สร้างในรูปแบบไหนครับ
คือศีรษะไหนที่ ในหนังสือรามเกียรติ์มันมีแต่มันไม่มีการสร้างไว้ผมก็จะสร้างไว้นะครับอย่างศีรษะทั่วๆไปอย่างเช่นพวกอัศกันมาลาสูเนี่ยฮะอย่างศีรษะแปลกๆเนี่ยนะในเรื่องรามเกียรติ์มีแล้วก็ใน สีและสหัวโขนของคุณประพันธ์สุคนธชาติเนี่ยท่านก็เขียนไว้ก็มีผมก็จะสร้างเก็บเก็บเก็บไว้เรียกว่าตัวในในเรื่องรามเกียรติ์ทุกตัวเนี่ยในรามเกียรติ์ผม confirm เนี่ยที่บ้านมีก็จะเป็นศีรษะใหม่ขึ้นมา
ครับ
และมีอันหนึ่งที่ผมถือว่ามันเป็นสุดยอดของวิชาการทำหัวโขนคือการทำหัวโขนมุกนะฮะ ศีรษะแรกที่ทำก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือตัวนี้คือหนุมานหน้ามุก
ผมขออนุญาตยกไปทางนั้นดีไหมครับอาจารย์ครับอาจารย์จะได้นั่ง
นะครับ
จะได้จะได้นั่ง
ศีรษะอ่าศีรษะของจริงๆแล้วศีรษะอ่าศีรษะหนุมานหน้ามุกเนี่ยมันมีสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแล้วนะครับอันเนี้ยผมถือว่าผมจัดไว้ถือว่าเป็นอ่าเป็นหัวครูผมก็ไปเดินดูใน ในพิพิธภัณฑ์เอ๊ะเขาทำยังไง สุดท้ายเราก็ได้ ได้เคล็ดลับในการทำอย่างคือว่า เนี่ยศีรษะศีรษะ ศีรษะหนุมานหน้ามุก ความยากของมันเนี่ยก็คือว่าอันแรกที่สุดเนี่ยเนี่ยมุก ขึ้นมาจากทะเลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตกอยู่ริมถนนไม่มีใครหยิบ แต่ตัวเนี่ยสี่ห้าพัน <laughs> นะฮะเนี่ยตกอยู่ริมถนนเนี่ยใครจะไปหยิบใช่ไหม พอเขาปอกเปลือกออกมานะฮะมันก็อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมที่ผมให้ดูว่าปอกเปลือกมาเนื้อเนี่ยมันเนื้อเนี่ย อ่าอ่าเนื้อเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้พอขัดเงาทั้งตัวเนี่ย มันเป็นสุดยอดเนี่ยอันนี้เขาเรียกมุกไฟ มุกเนี่ยมันมีสองประเภทนะฮะเขาเรียกมุกอ่ามุกไฟหรือว่ามุกอ่ามุกทะเล อีกอันหนึ่งเขาเรียกมุกน้ำจืดอันนี้เขาเรียกมุกสองฝามันจะเป็นลักษณะสองฝาอันนั้นที่ว่างัดเอาไข่มุกตรงกลางมาแต่มุกพวกนั้นมันจะไม่มีลุ้งนะครับต้องใช้พวกมุกไฟเท่านั้นนะครับก็คือเนี่ยอันเนี้ย ลักษณะของการสร้างเนี่ยอยู่ดีๆเอาไอ้หอยตัวใหญ่ๆมามามาแปลงเป็นอย่างเงี้ยมันทำได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหัวเนี่ยผมไปดูแบบมาจากในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเขาเออเขาเออเขาเข้ามีอยู่แล้วก็เลยทำหัวนี้ขึ้นมา วิธีการก็คือว่าเลื่อยมุกแต่ละชิ้นแล้วก็มาปักตรงเนี้ย แต่ละชิ้น แล้วก็ใช้วิธีการซ่อนรอยต่อตรงรอยเส้นห่อเส้นสีชมพูสีแดงเนี้ยในทางด้านช่างเขาเรียกเส้นห่อต่อปุ๊บมันก็จะมองไม่เห็นไม่เห็นอ่ามันจะมองไม่เห็นรอยต่อ แต่ปัญหาคืองานมุกเนี่ยมันไม่ใช่งานประติมากรรมงานประติมากรรมมันปั้นยังไงก็ได้จะโค้งงอก็ได้ เพราะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยก็คือคุณต้องดู curve หรือองศาของมุกเป็น
อืม
ว่าไอ้โค้งตรงนี้มันมาปะตรงนี้ไอ้โค้งนี้มาอ่ามาปะตรงนี้ หัวมุกหัวเนี้ย หนุมานหัวพวกเนี้ยใช้มุกประมาณสี่สิบตัว
โอ้โห
ได้คน เพราะว่าเชื่อไหมว่าตัวหนึ่งบางทีใช้ได้แค่ชิ้นเดียว
อืม
ชิ้นหนึ่งสองชิ้นเท่านั้นเองแล้วที่เหลือไปทำอะไรก็ทำเขี้ยวฟันเขี้ยวมุกตามุก ขายให้ชาวบ้านเข้าไป
อืม
ที่เขาทำเป็นเขี้ยวมุกตามุกใส่นะฮะบางทีเนี่ยอย่างเช่นว่าเนี่ยช่วงช่วงเนี้ย คุณจะเอาตรงช่วงคุณต้องเอาคุณจะเอาตรงเอ่อตรงช่วงไหนมันต้องดูให้เป็นอ่ะดูโค้งของมุกแล้วมาดูโค้งของหน้านะแล้วปัญหาคือเวลาปะเข้าไปแล้วนะต้องเข้าใจอย่างว่ามุกกับชิ้นมันแข็ง มันเหมือนไม้กระดกกดหัวลงหางกระเดิดกดหางลงหัวกระเดิด มัน มันความยากมันอยู่มามันอยู่ตรงนี้แต่สมมติว่าถ้าเผื่อมันกระเดิดมันกระเดิดสักมิลหนึ่งได้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก็ปิดร่อง
เดี๋ยวเราเจียออก
ครับ
ได้แต่ถ้ามันเกิดกระเดิดมากนี่ไม่ได้แล้วเพราะอะไรไหมเพราะถ้าเปิดเจียออก ต้องเข้าใจอย่างว่าไอ้ลุงเนี่ย มันอยู่แค่ประมาณมิลเดียวนะ พอคุณเจียไปปุ๊บเนี่ยมันจะขาวแหงอย่างนี้เลย
อื
นะ
มครับ
เออเนี่ยแหละก็คือว่าตรงเนี้ยความความยากของของมันเนี่ย เราก็ทำนี้ขึ้นขึ้นมามันก็ได้ เสร็จแล้วพอได้หัวนี้ขึ้นมาผมก็คิดว่า เอ๊ะทำไมเราต้องทำแค่หัวเดียว ผมก็ไล่ต่อไปว่ามันมีหัวไหนบ้าง คราวนี้เวลาทำหัวโขนหัวอมุกต้องเข้าใจอย่างว่าไปอ่านหนังสือของกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเขียนบอกไว้เลยนะว่า ข้อสำคัญของของหัวโขนคือสีและลักษณะ ท่านบอกสีมาเป็นอันดับหนึ่งสีผิดคือผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นสีต้องไม่ผิดนะครับเพราะนั้น เหตุที่โบราณเขาทำหัวหนุมานเพราะหนุมานมันสีขาว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยทำหัวหนุมานและหนุมานเนี่ยเป็นมานเป็นตัวเอกนั้นถ้าจะทำหัวอะไรก็ตามแต่ที่เป็นหัวมุกผมก็เลยต้องทำหัวสีขาว
อืมครับ
เนี่ยนี่คือหลักนะฮะ ว่ากรมพระยาดำรงบอกว่าถ้าสีผิดคือผิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือหัวที่สองที่ผมทำเนี่ยก็เนี่ย ศาสเดชะ นะฮะ
อืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราใช้เทคนิคเดียวกันก็คือช่วงเอ่อช่วงตาเนี่ยเขาเรียกตาโพรงหรือว่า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 ตากลม
ครับ
ก็เทคนิคเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันง่ายแล้วเพราะเราทำหัวทำหัวนี้ได้ไอ้หัวนี้ก็ได้แต่ที่มันยากคือคือตรงนี้ ว่าแบบว่าแบบว่าแบบจะทำยังไงจมูกอีกเนี่ยจมูกเป็น <coughs> มันเป็นก้อนเงี้ยเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะฮะแต่มุกเนี่ยมันมีความบาง เพราะนั้นจริงๆแล้วผมก็มานั่งทำไงเอาขือกลางมาเนี่ยนะทั้งทั้งก้อนเนี่ย มาเจียให้มันเป็นรูปให้มันเจียให้มันเป็นรูปจมูกเขาเรียกจมูกจมูกแข้งสิงแล้วก็ทำเป็นเนี่ยเป็นหัวที่สอง
อืม
นะครับความยากของหัวนี้อีกก็คือว่าตรงเนี้ยพวกหน้าเล็กๆพวกเนี้ย เนี่ยมุกทั้งนั้นนะฮะต้องมาตัดทีละชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะฮะอันเนี้ยถามว่ายากไหมไม่ยากแต่มันต้องใช้ความอุตสาหะเพราะมันต้องตัดทีละชิ้นชิ้นเล็กๆเล็กๆเนี่ยเนี่ยหมด
ครับ ชิ้นเล็กๆครับ
แล้วสำคัญความยากของมันอยู่ตรงเขี้ยวเนี่ย เนี่ยที่เขาเรียกฝนทั่งให้ฝนทั่งให้เป็นหินเนี่ยมันเรื่องจริงเพราะมันต้องเอาขือกลางตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยคือกลางตรงเนี้ยนะครับ
ให้เป็นเข็ม
เนี่ยที่มันชิ้นใหญ่ๆเนี่ย มาฝนให้มันเป็นเข็ม เป็นเอ่อเป็นเข็มเท่านี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือความยากอันนี้คือหน้าที่สองที่ทำนะครับ
ครับ
ส่วนหน้าที่สามที่คุณผมทำคือ หัวมารีด
ครับ
พอเราได้เทคนิคการทำตาโพรงนะเราก็มาพัฒนาเป็นหัวที่สองพอหัวที่สามเนี่ยมารีดมันตาโพรงเหมือนกันเพราะนั้นมันเหมือนกัน
อืม
พัฒนาช่วงปากมันเป็นจากเปลี่ยนจากปากเสยะมาเป็นปากขบจะทำยังไงให้มันทำได้
ครับ
นะครับก็มาก็มาเอ่อก็มาลองทำดูก็ลองผิดลองถูกก็ทำได้ และสุดท้ายหัวที่ฉีกไปจากทฤษฎีทั้งหมดเลยคือหัวพระคเนศ
อืม
เพราะมันตาก็ไม่ใช่ปลาก็ไม่ใช่นะครับก็เลย ใช้เนี่ยก็คือมุกเนี่ยเราเราคือเราต้องอ่านมันให้เป็นเพราะยิ่งช่วงโค้งช่วงโค้งเนี่ยมันต้องใช้ช่วงนี้ตัดทีละช่วงทีละช่วงแล้วก็ แล้วก็อ่าเราก็ต้องอ่าเราก็ต้องประกบเข้าไปให้เป็นรูปเป็นมามามันเป็นรูปงวง สุดท้ายความยากของมันอยู่ที่หู ก็อะไรนะ มุกเนี่ยมันโค้งแต่หูมันแบน แล้วจะจะทำยังไง มันโชคดีจริงๆผลผมกดว่าผมไปได้มุกจานคู่นี้มาทำดานเนี่ยมุกมุกจานเนี่ยสีมันจะขาวแต่ไอ้มุกจานคู่นี้สีมันดันเป็นมันดันเป็นลุง มุกจานคู่หนึ่งนะฮะสมัยถ้าเผื่อเป็นเป็นมุกจานเปล่าๆเขาขายฝาหนึ่งก็ประมาณพันประมาณพันประมาณพันกว่าบาท แต่คู่นี้เขาขายฝาฝาละเจ็ดพัน ก็ต้องซื้อ <laughs> ก็เลยทำนี้ขึ้นมา และส่วนอันนี้ก็คือพอมุกมันเหลือใช่ไหมก็ทำหัวนี้ขึ้นมาเอ่อเป็นหัวหัวหัววราหะนะครับ หัวนี้หัวเดิมอันนี้เป็นหัวของคุณชิดแก้วดวงใหญ่ นะครับอันนี้ก็คือเออก็คือเอาหัวเนี้ยไปเป็นครูทำเป็นต้นแบบทำหัวนี้หัวนี้หัวนี้นี่แล้วตอนนี้ที่กำลังทำอยู่เนี่ยอีกอีกสองหัว เสร็จสองหัวนี้ผมคิดว่าผมคงปิดจ็อบแล้ว
<laughs>
<laughs> คือหัวนรสิงห์นรสิงห์กำลังทำอยู่นี้ ทำหน้าเสร็จแล้วแล้วก็กำลังทำผม
ครับ
คราวนี้มันก็ถึงหัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าผมจะปิดจ็อบเนี่ยหัวนี้จะอลังการงานสร้างมากผมจะทำช้างเอราวัณหน้ามุก
โอ้
ก็จะทำเนี่ยก็ทำเสร็จนี้ผมก็คิดว่าเราก็คงตายพอดีจบ <laughs> นะครับก็คือจะสร้างมุกเอาไว้ท่านี้ แต่ใจจริงๆอยากจะสร้างหน้ามุกขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งแต่ยังคิดไม่ออกว่าทำไงคือสร้างหน้าพระ เพราะอะไรไหมครับเพราะเราเวลาเวลาเราสร้างหัวมุกเนี่ยมันจะต่อบนรอยเส้นเส้นห่อเนี่ย แต่หน้าพระเนี่ยมันไม่มีรอยต่อเลยอ่ะมันจะเป็นใหญ่ๆมันมันเป็นทั้งชิ้นอย่างเงี้ยคุณจะเอาอะไรคุณจะเอาคุณจะเอาอะไรมาต่อ
เลยใช่ไหมครับ อืม อืม
โชคดีอยู่อย่างผมไปคุยกับสำนักช่างสิบหมู่มีอยู่คนหนึ่งเขา เกษียณละแต่เขาบอกว่าเขามีตำราการถ่างมุก มุกนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะถ่างให้เป็นกระดาษ เอ สี่
โอ้
เออผมก็เลยอ่ะมาลุยกัน
อืม
แล้วตอนนี้ก็ให้ทุนเข้าไปแล้วล่ะถ้าเอ็งถ่างให้ข้าได้เมื่อไหร่ละข้าทำจริง
หน้าพระหน้าพระได้
<laughs> ทำหน้าพระ
อาจารย์ครับผม ได้ได้มีโอกาสคุยกันคุยกันเหมือนแบบพี่น้องเนาะคุยกันพี่น้องตอนนั้นนัดก็บอกว่า มารับศีรษะโขนของบ้าน
อืม
ยาหมันไปดูแลหน่อย
อืม
แล้วตอนเนี้ยที่บ้าน แล้วเมื่อสักครู่ครูบอกว่าเดี๋ยวก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วแล้วศีรษะทั้งหมด
คืออย่างนี้ผมก็ยังคุยกับนัทว่าเฮ้ยนัท ของคุณนะนะห้าหกสิบหัวนะเจ็ดสิบหัวเนี่ยเอามาไว้ที่บ้านพี่ได้
ครับ
รวมทั้งของของของพี่ด้วยสมมุติว่าพี่อายุมากขึ้นแล้วแล้วพี่ไม่ไหวแล้วยังหาอะไรคนไปดูแลต่อไม่ได้นัดมึงช่วยเอากลับไปทั้งทั้งหมดนะไปดูแลต่อนะนัดบอกว่าอ้าวตกลงมันยังไม่จบใช่ไหมไม่จบยังไงก็ไม่จบ ก็ยังคุยกับทางด้าน อาจารย์ไพโรจน์นะฮะทางด้านพิธาดาพิธาดานี่ก็เป็นเป็นพี่ชายที่รักเขารักเคารพมากว่าเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
ครับ ครับ
ว่าเราคงจะต้องหาที่ไปให้กับท่านนะครับเพราะสมบัติพวกนี้สุดท้ายแล้วมันก็เป็นสมบัติของชาติ
ครับ ของของแผ่นดินถึงช่วงท้ายของของรายการนะครับ คงจะต้องให้พี่ชายให้กำลังใจน้องชายเพราะว่าอาจารย์ก็ได้มาโอเพนเฮาส์บ้านหลังนี้ ตามความตั้งใจของเขาที่จะให้บ้านมีชีวิตมีคุณค่าแล้วก็กลับมา ภายใต้การสนับสนุนภายใต้การลงทุน ภายใต้กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็ พี่ครูลูกศิษย์น้องๆรวมถึงพี่ชายคนนี้ด้วยครับ
ครับก็ มองบ้านหลังนี้ ก็นึกแวบย้อนหลังไปเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้ว <laughs> ที่มากับคุณแม่นะครับก็มามองดูเออมัน มันก็รู้สึกมันก็เหมือนเหมือนกับบ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ยังคุยกับนัทบ่อยๆว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนัทเดี๋ยวมีอะไรเราช่วยกันนะครับไม่ว่า จะเป็นยังไงก็ตามแต่นะฮะเดี๋ยวเราช่วยกันทำให้บ้านหลังนี้กลับมาไลฟ์มันมีชีวิตเหมือนเดิมอีกนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะฮะเราต้องไม่ทิ้งกัน แล้ววันนั้นผมพูดว่าเฮ้ย ไม่ต้องห่วงนัดพี่เต็มร้อย ก็ยังขอยืนยันคำเดิมว่าเต็มร้อยนะครับผม <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ ว่าได้มาเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องนะครับ ในการที่จะต้องทำสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ปู่ย่าตาทวดเราทำให้กับวงการนาฏศิลป์เราต่อไป แม้กระทั่งผมเองก็ไม่ใช่คนในวงการ แต่มันก็มีความรู้สึกผูกพันยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รับราชการอยู่กองการสังคีตยังไงไงนัดเดี๋ยวเราช่วยกันลุยสู้ๆ